โอเคครับคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการเรียกข้ามเขตข้ามภาคของข้าราชการท้องถิ่นกันครับ ไป อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการเรียกบรรจุนะครับข้าราชการท้องถิ่นแบบข้ามเขตข้ามภาคกันบ้างนะครับนะซึ่งผมก็เคยทำไว้เมื่อนานมาแล้วเมื่อตั้งแต่ปี หกสี่ หกห้า แล้วนะฮะโอเคเรามาดูกันนะครับผมก็ได้รวบรวมสถิติการเรียกบรรจุของข้าราชการท้องถิ่นตั้งแต่ปี หกสิบ หกสอง หกสี่ นะครับเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันก็คือปี หกสิบ เนี่ยเรียกไปทั้งหมด สิบแปด ครั้งนะครับปี หกสอง สิบเก้า ครั้งและปี หกสี่ ล่าสุด ยี่สิบห้า ครั้งกันเลยทีเดียวเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูว่าข้าราชการท้องถิ่นที่เขาขึ้นบัญชีไว้เนี่ยมันแบ่งกันยังไงนะครับให้เพื่อนๆเห็นนะก็คือผมได้ทำเป็นโซนสีแดงกับสีชมพูก็คือเหนือหนึ่งกับเหนือสองนะครับเหนือหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมดแปดจังหวัดนะครับเหนือสองมีเก้าจังหวัด แล้วก็ภาคกลางลงสีเหลืองนะครับกลางเขตหนึ่งนะครับก็จะมีอยู่แปดจังหวัดด้วยกันนะครับกลางเขตสองนะครับก็จะมีทั้งหมดเก้าจังหวัดด้วยกันนะครับและกลางเขตสามนะครับก็จะมีทั้งหมดแปดจังหวัดด้วยกันนะครับทำแบ่งตามสีเลยนะช่วงสีเหลืองๆด้านล่างนี้นะครับโอเค แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของภาคอีสานกันบ้างภาคอีสานเขตหนึ่งนะครับก็ มีหกจังหวัดนะครับเขตสอง เจ็ดจังหวัดนะครับแล้วก็เขตสามนะครับก็คือเจ็ดจังหวัด นั่นเองนะครับส่วนภาคใต้โซนท่านล่างนะครับก็จะมีภาคใต้เขตหนึ่ง เจ็ดจังหวัดเขตสอง เจ็ดจังหวัดนั่นเองนะครับให้เพื่อนๆแบ่งตามนี้กันก่อนเนาะเพิ่งถ้าเกิดใครที่เพิ่งมาติดตามนะก็จะรู้ว่าเออนี่แหละการสอบขึ้นบัญชีเนี่ยเขาจะแบ่งตามเขตนะครับให้เรารู้กันก่อนนะครับว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับเดี๋ยวต่อไปเพื่อนๆก็จะเอ่อผมก็ทำการยกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับอย่างเช่นนะครับเนี่ยตัวอย่างกลุ่มของภาค ตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะครับก็คือจะเรียกบรรจุข้ามเขตข้ามภาคกันได้อย่างไงนะครับอย่างแรกก่อนต้องดูว่าในภาคของตัวเองนะครับ มันมีกี่เขตอย่างเช่นภาคอีสานเนี่ยมันมีอยู่สามเขตด้วยกันนะครับก็แปลว่าเนี่ยถ้าภาคอีสานเขตหนึ่งนะครับเขาไม่มีบัญชีแล้วอย่างเช่นแบบว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยเรียกบรรจุไปหมดบัญชีแล้วสมมติมีสิบคนตำแหน่งอะไรก็ได้นะครับสิบคนปุ๊บเรียกไปหมดแล้วแต่ว่าในเขตหนึ่งยังมีความต้องการข้าราชการในตำแหน่งนั้นนะครับถ้าเกิดจะขอใช้บัญชีจะต้องไปขอของใครครับก็ต้องไปขอเขตสองนะครับอ่ะประมาณนี้นะอ่ะสเต็ปก็คือไล่วนลูปเป็นวงกลมนะฮะก็คือถ้าอีสานหนึ่งไม่มีก็ไปขอใช้บัญชีอีสานเขตสองอีสานเขตสองไม่มีบ้างก็ไปขอเขตสามนะครับส่วนเขตสามไม่มีกันนะครับก็ไปขอเขตหนึ่งก็วน กันอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ในเขตของตัวเอง ถ้าเกิดภาคเหนือก็คือเหนือหนึ่งไปขอสอง ถ้าเกิดสองไม่มีสองก็ไปขอหนึ่งประมาณนี้สลับกันนะ ภาคใต้ก็เช่นกัน ส่วนภาคกลางก็เช่นกันนะครับ กลางหนึ่งไปขอกลางสอง กลางสองไปขอกลางสาม กลางสามไปขอกลางหนึ่งนะครับอ่ะให้เพื่อนๆได้ทำความเข้าใจกันก่อนเนาะอ่าว่าสมมุติถ้าบัญชีไม่มีเนี่ยมันจะต้องไปเรียกแบบไหนยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ใน step ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ คือระดับประเทศแล้วนะครับ อย่างเช่นภาคเหนือ เอาแบบว่าภาคเหนือเราเนี่ยไม่มีตำแหน่งนี้แล้วนะครับนะ เราจะไปขอใช้ภาคไหนต่อนะครับ ก็คือถ้าภาคเหนือนะครับ สีแดงสีชมพูข้างบนเนี่ยไม่มีบัญชีและสมมุติว่าผมเป็นจัดเก็บเนาะเอางี้แล้วกันนะให้เห็นภาพ สมมุติจัดเก็บในภาคเหนือนะครับ ทั้งสองเขตเนี่ยเรียกบรรจุไปหมดแล้วบัญชีสมมุติมีสักยี่สิบสามสิบคนนะเรียกหมดแล้วนะครับเออแล้วอยากได้เพิ่มนะครับ จะไปขอใครก็ต้องไปขออีสานนะครับ ก็คือตะวันออกเฉียงเหนือเนาะเออถ้าเกิดว่าอีสานก็ไม่มีเหมือนกัน ก็ต้องไปขอใครไปขอภาคกลาง แล้วก็ไปขอภาคใต้ เรียงตามลำดับเอาง่ายๆภาคเหนือนะครับ ไม่มีบัญชีแล้วเนี่ยจะขอใช้ได้ไปขออีสานก่อน ถ้าอีสานไม่มีก็ไปขอกลางนะครับ กลางไม่มีก็ไปดูภาคใต้ ใต้ไม่มีก็คือหมดบัญชีแล้ว <laughs> ทั้งประเทศก็คือจบนะครับ ส่วนภาคอีสานบ้างนะครับ ในกลุ่มที่สองนะครับ ถ้าอีสานไม่มีจะไปขอใครครับ ย้อนกลับไปหาภาคเหนือนะครับ ก็แปลว่าถ้าอีสานไม่มีบัญชีแล้วจะไปขอใครได้ก่อนก็ต้องไปขอเขตภาคเหนือก่อนนะครับ ถ้าภาคเหนือไม่มีลงไปใต้เลย กระโดดลงไปข้างล่างสุดเลยนะ ไปขอใช้บัญชีภาคใต้ขึ้นมาอยู่ทางอีสานเลยนะครับ แล้วเกิดว่า ทางภาคใต้ไม่มีค่อยกลับมาภาคกลางนะครับ อ่ะเรามาดูในส่วนกลุ่มที่สามครับกลุ่มของภาคกลางกันบ้าง ถ้าภาคกลางมีตำแหน่งว่างอยู่นะครับ แต่ว่าตัวเองไม่มีบัญชีและอยากจะขอยืมบัญชีของชาวบ้านเขาจะต้องไปขอภาคใต้ก่อนนะครับอ่ะกระโดดลงไปนะ ก็คือเอาจำง่ายๆนะครับทุกคนเหนือไปขออีสานอีสานไปขอเหนือ ส่วนกลางกลางไปขอใต้ใต้ก็มาขอกลางสลับกัน step แรกจำง่ายๆก่อนนะครับอ่ะโอเคภาคกลางไปขอใต้ใต้ไม่มีค่อยย้อนกลับขึ้นไปขออีสานอีสานไม่มีก็ค่อยไปขอเขตเหนือนะครับส่วนภาคใต้กันบ้างกลุ่มที่สี่นะภาคใต้ไม่มีไปขอใครไปขอภาคกลางก่อนถ้าภาคกลางไม่มีก็ขึ้นไปเหนือสุดเลยนะครับไปขอบัญชีคน ที่อยู่ทางด้านเหนือขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีอีกก็ไปขออีสานตามลำดับกันแบบนี้นะครับนี่คือวิธีการเรียกข้ามเขตแล้วก็ข้ามภาคนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับตัวอย่างที่ผมนำมาเนี่ยน่าจะขายบ่อยที่สุดแล้วถ้าเกิดใครติดตามมาตั้งแต่ปีหกหกเนาะผมเอากลุ่มครู ผู้ช่วยนะครับวิชาคอมพิวเตอร์เนี่ยมาให้ดูนะในรุ่นปีหกสี่นะครับอืม เอามาให้ดูกันแบบน่าจะ สองสาม รอบแล้วเพราะมันอธิบายได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพื่อนๆลองมาดูกันนะครับครูผู้ช่วยนะครับคอมพิวเตอร์ในปีหกสี่นะครับอ่ะเรามาลองดูนะปีนั้นนะเปิดทั้งหมดเก้าเขตด้วยกันมันจะเห็นค่อนข้างชัดนะครับอย่างที่ผมบอกกันไปนะใครที่ติดตามผมมาก็จะรู้ว่าผมทำสัญลักษณ์สีเขียวๆบนหมายเลขต่างๆเนี่ยในสไลด์ของผมเองนะไม่ได้มาจากทางเอ่อทางแบบว่าหน่วยงานอะไรนะครับผมตั้งขึ้นมาเองนะสีเขียวเนี่ยคือการเรียกข้ามเขตหรือข้ามภาคนั่นเองเนาะช่วงแรกๆเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าเนี่ยสีดำๆเนี่ยก็คือบรรจุภายในเขตของตัวเองนะครับนะอย่างเช่นภาคใต้เขตสองนะครับเนี่ยครั้งที่ห้านะครับเนี่ยเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับมีการเรียกข้ามเขตนะครับน่าจะไปลงภาคใต้เขตสองเอ้ยเขตหนึ่งนะครับนะเพราะว่าภาคใต้เขตหนึ่งเนี่ยเรียกไปหมดแล้วตั้งแต่ครั้งที่สามนะครับนะเห็นไหมเบอร์เจ็ดถึงเบอร์เก้าเนี่ยเรียกครบแล้วครบหมดบัญชีแล้วนะครับแต่ว่าภาคใต้เขตหนึ่งอาจจะยังมีความต้องการก็มาขอภาคใต้เขตสองลงไปได้เรื่อยๆแบบนี้นะครับจนกว่าภาคใต้เขตสองจะหมดบัญชีก็คือหมดในครั้งที่เก้าเนาะ แล้วก็ในส่วนของภาคกลางก็เช่นกันในสไลด์หน้านี้นะครับภาคกลางเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเขตสามเนี่ยเขาหมดไปแล้วนะสามครั้งนะเรียกไปหมดเจ็ดคนแล้วนะครับแล้วก็ใครจะขอใช้บัญชีได้ก่อนถ้ากลางเขตสามไม่มีนะครับให้ไปขอใช้บัญชีของภาคกลางเขตหนึ่งเห็นไหมเนี่ยเบอร์ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าเนี่ยมีการเรียกข้ามเขตก็น่าจะไปลงในส่วนของภาคกลางเขตสามนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ถึงคิวอ่ะเนี่ยภาคกลางเขตสองนะครับเนี่ยเบอร์สิบเนี่ยก็มีการขอใช้บัญชีเข้ามาเช่นกันนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าเนี่ยภาคกลางเขตหนึ่งเนี่ยเบอร์ยี่สิบเก้าเนี่ยคือคนสุดท้ายแล้วนะครับเขาขอใช้บัญชีไปแล้วบางคนไม่ไปก็แปลว่าเบอร์ยี่สิบแปดเนี่ยไม่ไปเห็นไหมยังยืนยันที่จะรอบรรจุภายในเขตของตัวเองนะครับก็เบอร์ยี่สิบแปดบอกว่าผมขออยู่ภาคกลางเขตหนึ่งครับผมรอได้อีกสักเดือนสองเดือนอาจจะมีตำแหน่งว่างก็มีนะเขาก็รอนะครับแต่ว่าครั้งที่หกเนี่ยเพื่อนลองดูนะเบอร์เจ็ดถึงเบอร์เก้าของภาคกลางเขตสองเนี่ยก็เรียกบรรจุภายในเขตของตัวเองส่วนเบอร์สิบก็น่าจะเรียกจากภาคกลางเขตสามนะครับอ่ะประมาณนี้ส่วนเบอร์สิบเอ็ดถึงเบอร์สิบสามเนี่ย ก็เรียกบรรจุภายในเขตของตัวเองนะครับอ่ะแปลว่าเบอร์สิบเนี่ยยอมไปนะครับเพราะว่ารอบถัดไปเนี่ยก็เป็นเบอร์สิบเอ็ดถึงเบอร์สิบสามก็คือหมดบัญชีไปแล้วนะครับในหน้านี้นะเดี๋ยวเราพาไปดูกันต่อนะครับทุกคนให้เห็นกระจ่างกันไปเลยนะอ่ะเดี๋ยวจะลืมภาคอีสานภาคอีสานนะครับเขตสองกับเขตสามปีนั้นเนี่ยคนผ่านสูสีกันมากเลยนะครับเรามาดูกันนะครับภาคอีสานเขตหนึ่งไม่เปิดนะครับเขตสองเนี่ยเปิดก็คือผ่านสามสิบแปดคนเขตสาม สามสิบเจ็ดคนนะครับเรียกครั้งแรกนะครับหนึ่งคนเท่านั้นนะหนึ่งคนเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะ หลังจากนั้นครับครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ในหน้านี้ไม่มีการเรียกอีกเลยนะครับ ไม่มีเลยนะ ไม่มีใครได้ไปต่อเลยนะฮะ เออ ระยะเวลาผ่านมา เก้า เดือนแล้วนะครับนะ ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งนะ มีนานะ จนถึงพฤศจิกาแล้วนะครับ ปีหกห้านะ ของรุ่นนั้นนะครับ อ่ะ เราไปดูสไลด์หน้าต่อไปกันนะครับทุกคน สไลด์หน้าต่อมานะครับ ก็คือครั้งที่สิบ ถึงครั้งที่สิบแปดนะครับ ภาคเหนือเขตหนึ่งเนี่ยเรียกหมดแล้วไหม เรียกหมดยัง หมดแล้วนะครับ ครั้งที่สิบสามเนี่ยเรียกถึงเบอร์เก้าแล้วนะครับ อ่ะ ก็คือเรียกข้ามเขตน่าจะไปลงเหนือสองนะครับ เนี่ยเบอร์สามนะครับ เห็นไหม อ่า สี่ถึงเจ็ด แล้วก็แปด เก้าเนี่ยสีเขียวคือเรียกภายใน เอ้ย เรียกข้ามเขตนะครับ น่าจะไปลงเหนือสอง แล้วเบอร์แปดไม่ไปนะครับ ยังอยู่รอก็คือครั้งที่สิบสี่นะครับ ส่วนด้านของอีสานเขตสองกันบ้าง เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเบอร์สองถึงเบอร์แปดนะ ไล่ลงมาเรื่อยนะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า ถึงสิบแปด สิบเก้า ถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ถึงยี่สิบหก นะครับ ก็คือเรียกรัวๆเลยนะครับ ตั้งแต่ครั้งที่สิบเอ็ด ถึงครั้งที่สิบแปด เนี่ย อีสานเขตสองจะถูกเรียกใช้บัญชีก่อนนะครับ เป็นไปได้ว่าคนที่ขอใช้บัญชีเข้ามาเนี่ยก็คือภาคอีสานเขตหนึ่งนะครับ อ่า เพราะเขาไม่เปิดเนาะ เขาอาจจะขอใช้เนี่ย ถ้าเกิดเขาจะใช้นะครับ อีสานเขตหนึ่งจะขอใครได้ครับ จะต้องขอภาคอีสานเขตสองก่อน จะอยู่ดีๆจะกระโดดไปขอภาคอีสานเขตสามมาบรรจุก่อนก็ไม่ได้ครับ ตามหลักเกณฑ์แล้วเนี่ย ถ้าบัญชีของตัวเองไม่มี จะต้องยืมข้างๆ ข้างๆก็คือเขต เบอร์สองก่อนนะครับ อ่า ถ้าเบอร์สองยังอยู่เนี่ย ก็ต้องเรียกสองให้หมดก่อนนะ จะไปเรียกเบอร์สาม เออ ไปเรียกเขตสามก่อนไม่ได้ อย่างเช่นภาคเหนือก็เหมือนกันเนี่ย เพราะภาคเหนือทั้งสองเขตนะครับ ครั้งที่สิบสี่เนี่ย เขาเรียกไปหมดแล้วนะครับ แปลว่าถ้าเขาจะขอใช้เขตอื่น ภาคอื่นเนี่ย ภาคเหนือจะต้องไปขอยืม เอ่อ อีสานนะครับ ก็คือครั้งที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ย อาจจะมีการเรียกมาจากภาคเหนือก็เป็นไปได้นะครับ แล้วตอนนี้ภาคใต้ก็หมดแล้วนะครับ ภาคกลางก็หมดแล้วนะครับ ถ้าจะเรียกก็คือเหลือแค่ อีสานอย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้อีสานเหลือแค่สองเขต เขตสองกับเขตสาม ถูกไหมฮะ ทุกคนจะเห็นภาพไหม ถ้าเป็นแบบนี้เบอร์อีสานเขตสองจะได้เปรียบมากกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ่อ แปดเขตทั่วประเทศหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเขตสองกับเขตสามของภาคอีสานยังอยู่นะครับ ถ้าเกิดจะเรียกได้ก็ต้องเรียงตามคิว อีสานหนึ่ง อีสานสอง อีสานสาม นะครับ ก็แปลว่าอีสานสองได้เปรียบในปีนั้นนะครับ ก็เรียกกันรัวๆจนถึงครั้งที่สิบแปดเลยนะครับ ยังเรียกต่อเนื่อง อ่ะ เราไปดูสไลด์ต่อไปครับ หน้าสุดท้ายแล้ว เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าครั้งที่สิบ ก้า ถึงครั้งที่ ยี่สิบห้า เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ก็คือภาคอีสานเขตสองนะครับ เรียกจนหมดบัญชี แต่เป็นการหมดบัญชีแบบข้ามเขต เผลอๆข้ามภาคด้วยซ้ำนะครับเนี่ยส่วนครั้งที่ ยี่สิบห้า เนี่ยเบอร์ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบแปด นะครับ ก็คือกระจายไปทั่วประเทศ ส่วนอีสานเขตสามนะเบอร์สองครับเนี่ยเรียกอีกครั้งหนึ่งก็คือครั้งที่ สิบเก้า นะครั้งแรกนะครับ ปี หกห้า ครั้งที่สอง หมายถึงว่าคนที่สองนะ ของอีสานเขตสามนะครับ เรียกครั้งที่ สิบเก้า คือผ่านมา เอ่อจะหมดบัญชีจะหมดปีอยู่แล้วนะถึงปี หกหก แล้วนะครับ แล้วก็รุ่นหลังๆก็ยังได้อีกสักนิดสักหน่อยนะครั้งที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบห้า เบอร์สาม เบอร์สี่ นะครับ เบอร์ห้า ถึงเบอร์เจ็ด แล้วก็เบอร์แปดนะครับ ได้บรรจุนะครับ น่าจะประมาณ แปด เบอร์ในตอนนี้นะครับ ส่วนตัวอักษรสีแดงๆที่ผมทำมาเนี่ยก็คือเป็นการบอกว่า ในครั้งสุดท้ายครั้งที่ ยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวมีอธิบายเนาะก็คือว่าเราจะไปดูกันอีกหน้าหนึ่งเดี๋ยวพูดหน้านี้ก่อนนะครับ ก็คือเบอร์แปดเนี่ยเขาเรียกให้มาบรรจุในครั้งที่ ยี่สิบห้า ถ้าเบอร์แปดไม่มานะครับ เบอร์เก้าคือตัวสำรองของเบอร์แปดในตอนนั้นนะครับ ส่วนอ่ะเบอร์เก้ามีสิทธิ์เลือกได้อีกว่าถ้าคุณไม่เป็นตัวสำรองในเขตสามคุณสามารถไปที่อื่นได้นะครับ ก็คือเบอร์เก้าถึงเบอร์สิบสองเนี่ยมีสิทธิ์ในการเรียกบรรจุไปอยู่เขตอื่นแปลว่าเขตอื่นเนี่ยขอใช้บัญชีเข้ามา แต่นะครับก็คือเบอร์สิบสามถึงเบอร์สิบหกเนี่ยก็ก็เป็นตัวสำรองของเบอร์เก้ากับเบอร์สิบสองถึงเบอร์สิบสองนะครับนะคือเขาเรียกมารอบสุดท้ายเนี่ยเหมือนแบบลุ้นแย่เลยเผื่อบางคนลืมมาไม่มาเพราะอะไรเพราะว่าปีนั้นนะครับครั้งสุดท้ายก็คือผมคิดว่ายี่สิบสี่ใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งมีนาปีหกเจ็ดเนี่ย มันจะครบบัญชีอยู่แล้วครบบัญชีคือวันที่แปดมีนาใช่ไหมแปดมีนาหกเจ็ดเนี่ยคือครบสองปีพอดีเขาก็เลยเรียกครั้งสุดท้ายครั้งที่ ยี่สิบห้าก็คือวันที่เจ็ดมีนาคือเรียกห่างกันอีกประมาณแค่ ห้าหก วันน่ะเพื่อนๆคิดดูถ้าใครไม่ได้ติดตามข่าวเนี่ยก็เผลอๆก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอ่ะยังมีหวังได้ได้บรรจุนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ก็สรุปนะครับอีสานเขตสามเรียกไม่หมดนี่คือการยกตัวอย่างที่ดีที่สุดเท่าที่ผมหาได้นะครับจากสถิติการเรียกให้เห็นนะครับว่าข้ามเขตข้ามภาคเรียกยังไงใครอยู่เขตไหนได้เปรียบแบบไหนเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับอ่ะก็มาดูกันนะฮะนี่ก็คือตัวอย่างที่ผม เอาไปแคปรูปภาพมาจากหนังสือที่เป็นเรียกบัญชีมารายงานตัวบรรจุของปีหกสี่นะครับนะครั้งที่ยี่สิบห้าเห็นไหมเนี่ยเนี่ยกลุ่มวิชาคอมพิวเตอร์เนี่ยเบอร์แปดเป็นตัวจริงเบอร์เก้าเป็นตัวสำรองนะครับผมก็ไปดาวน์โหลดเอกสารมา รวบรวมเท่าที่หาได้นะครับแล้วก็เนี่ยในรอบนั้นครั้งที่ยี่สิบห้าก็จะมีในส่วนปะหัวด้านบนว่าถ้าบรรจุแบบ เขตอื่นหรือภาคอื่นนะก็เนี่ยเห็นไหมภาคอีสานนะครับเขตสามนะครับก็เบอร์เก้าถึงเบอร์สิบสองเป็นตัวจริงของเขตอื่นนะครับแล้วก็เบอร์สิบสามถึงเบอร์สิบหกเป็นตัวสำรองของเขตสามนั่นเองนะครับหมายถึงว่าเขตสามที่ยืมยืมแบบว่าไปอยู่เขตอื่นนะนะเป็นตัวสำรองอีกทีหนึ่งก็คือสรุปเรียกไม่หมดนะคนผ่านสามสิบแปดกับสามสิบเจ็ดใกล้เคียงกันแต่ การเลือกเขตในการสมัครตั้งแต่ต้นเนี่ยมีผลอย่างมากนะครับนี่ก็คือให้เพื่อนๆได้เห็นภาพแบบชัดเจนนั่นเองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็คือในเรื่องของการใช้บัญชีนะครับไม่ว่าจะเป็นลดระดับนะครับเรียกข้ามเขตข้ามภาคหรือว่าเอ่อเรียกสายงานที่เกื้อกูลกันเดี๋ยวยังไงผมทำคลิปออกมาสรุปให้ฟังกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับนะก็คือสรุปว่าจะต้องเขตตัวเองไม่มีแล้วถึงจะขอใช้เขตอื่นได้นะครับวิธีการเรียกข้ามเขตเนาะส่วนวิธีการลดระดับเดี๋ยววันวันอื่นนะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแบบนี้อธิบายว่าเรียกแบบลดระดับเป็นแบบไหนยังไงเพื่อนๆจะได้ไม่สับสนเนาะเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของเรียกสายที่เกื้อกูลกันด้วยนะครับมันจะต้องไปดูว่าเราอยู่สายเกื้อกูลของใครเราสามารถลดระดับไปเป็นตำแหน่งอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับอืมถ้ายังไงใครสนใจนะครับก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ E-Book คู่มือแนะนำตำแหน่งสำหรับสายงานต่างๆสำหรับใครที่อยากรู้สถิตินะครับการเรียกบรรจุย้อนหลังนะตั้งแต่ปี หกสิบ หกสิบสอง หกสิบสี่ ที่ผ่านมารวมถึงในอนาคตปี หกสิบแปด ผมก็จะทำการอัปเดตให้กับทุกๆคนในทุกๆเล่มนะครับที่เพื่อนๆได้ซื้อไปนั่นเองนะครับโอเคแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับใครสงสัยอะไรยังไงคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้กันละกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ